ตีได้ครับลูกแรกนี่ทักทายด้วยคลิกเลยครับโอ้โหบอกแล้วมันลายครับ อย่าคิดว่าสองร้อยสามสิบสี่ละจะปลอดภัย ตีเอาอีกครับ ตีสวนกับ
ตามมันออกงานอยู่
เซฟ
มาพันคือบ่เจ็บกว่า
ลอยครับ ตีได้ครับแม่แต่ไม่แรงเท่าไหร่ครับลูกนี้ ตีลอยมาครับ ลงพื้น จัด
เราว่าหาหาคน
ติดลอยครับ อ่านไปครับ
ได้ บัตรซื้อคือไอ้
ขอ
ไหนดูเนี่ย ขอซื้อ
ตีออกไปครับ ตีลอยโอ้โห สวยลูกนี้ ตีได้ครับ ตีลอยครับ ดีครับ เสียง ตีเรียกโอ้โหพุ่ง ตีออกไปนี่ ตีได้ครับลูกกิ้งมา ตัดออกมา ตีลอยครับ
มือบ้านมันก็เกือบดอกมันบอกอ่ะลูกไอ้น่ะ เห็นปะ
ขอออกมาครับไม่ได้แต้มครับ ตีครับ ตีออกไปครับ ตีครับ
พิชานแล้ว
เรียกพื้นออกมาครับ ลอยครับ รับไม่ได้มันเลยเส้นแล้วครับ เรียกมาครับ สุภกิจโอ้โหสวยครับลูกนี้ ขอไว้ครับ ตีนะ มาครับ มาครับ รับได้โอ้โห เอาแล้ว ตีเรียกออกมาครับ ลอยครับ โอ้ยลงลูกแหลก ตีครับ โอ้โห นี่ครับ ตีครับ ตีลอยครับ ตีลอยนะครับ รับไว้ครับโอ้โหวิชาการสูง รับ ตี ตีครับลูกเลียดไป ตีเอาไว้ครับ อุ้ย ตีลอยครับ ตีได้ครับ รู้ไหม ตีลอยครับ ก็นี่ครับโอ้โห จบการแข่งขันครับ ต่อเลยครับ
ปึ๊บปับปึ๊บปับ